การหมุนกันครับรอบนี้ หมุนให้เวียนหัวไปก่อน มั่นใจในชูมือขึ้นมาครับอย่าเอามือไปเกาะครับกล้าล็อกชูมือขึ้นมา น่ารักมากใครชูมือขอให้มีแฟนหน้าตาดีเลย ชูมืออย่างเดียวไม่พอต้องส่งเสียงด้วย ใครเสียงดังขอให้มีแฟนหน้าตาดี น่ารักมาก ลอยขึ้นมาทีละหน่อย เพิ่มความสูงขึ้นมาเริ่มมีท่านเริ่มทำหน้าตา ลอยขึ้นมา โอ้ยดูฮะบางท่านนี่เอา ส่งขึ้นมา สนใจ ดูสภาพนี้ ดูดีๆก่อนขึ้นไปในตัว ไม่เก้ ส่งท้ายรอบนี้ครับส่งท้าย ดูฮะสภาพแต่ละท่านโอ้ยดูนี่เสื้อสีชมพูฮะ โอ้ยดูครับบินเป็นหงส์เลยดูเลยอ่ะ ก่อนขึ้นเดี๋ยวดูทรงผมฮะทรงผม ทรงอะไรแล้วเนี่ย สองสาวขาเนี่ยเอามือลูบๆผมนิดนึงอ่ะ โอ้โหดูทรงผมเนี่ย คนของเราเป็นไงบ้างวะ คนของเรา